สวัสดีครับ พลเอกกิตติ รัตนฉายา อดีตแม่ทัพภาคที่สี่ ขอเชิญชวนเที่ยวงานมหกรรม กีฬาและการละเล่นพื้นเมือง สี่ภาค ซึ่งจัดโดย คณะประชาชนคนรักในหลวง มอบให้ คณะประชาชน คนรักในหลวง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ เป็นเจ้าภาพ จะจะจัดขึ้นที่ หาดนราทัศน์ จังหวัดนราธิวาส ระหว่างวันที่ สามถึงห้า ธันวาคมนี้ ขอเชิญชวนพี่น้อง ชาวไทย และนักท่องเที่ยว ทุกท่าน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงาน เฉลิมฉลองอันยิ่งใหญ่ มหกรรมการกีฬา และการเล่นพื้นเมืองสี่ภาค ที่จังหวัด นราธิวาส ซึ่งจะจัดขึ้นอย่างตระการตาหน้าชายหาดที่งดงาม ที่สุดแห่งหนึ่ง ของภาคใต้ ซึ่งติดกับ ประเทศมาเลเซีย ชายแดนใต้สุด คือที่หาดนราทัศน์ จังหวัด นราธิวาส ชื่อนราทัศน์ก็ บ่งชี้ให้เห็นว่าเป็นหาดที่ สวยงดงามน่าดู นั่นก็เชิญ พี่น้องชาวไทยไปร่วมไปเที่ยวนะครับ เชิญไปร่วมเฉลิมฉลอง สามวันแห่งความสุข และ สามวันแห่งความภาคภูมิใจ งานนี้จัดขึ้นในช่วงเวลาอันเป็นมงคล และมีความหมายสำคัญ อย่างยิ่ง ต่อคนไทย และชาติไทย วันที่ห้าธันวาคมเป็นวัน คล้ายวัน พระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จ พระบรม ชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่เก้า ซึ่งเป็นวันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ถือว่าเป็น วันสำคัญของชาติ สำหรับวันที่สามมิถุนายน คือคล้ายวันเกิด วันเฉลิม พระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า สุธิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี คือ ตัวเลขสาม นะ มีความหมาย มาก ซึ่ง พระองค์ ทรงมีพระราชสมภพที่ภาคใต้จังหวัดสงขลา เป็นการเชิดชูพระเกียรติ ทั้งสองพระองค์ ในโอกาสเดียวกัน นะครับ เสน่ห์สี่จังหวัด ภาคภาคใต้ หรือ เสน่ห์สี่ภาค รวมไว้ที่จังหวัดนราธิวาส เชิญไปร่วมสัมผัสบรรยากาศ แห่งความสนุกสนานตื่นตาตื่นใจ พร้อมกับซึมซาบมรดกวัฒนธรรม
จิ๋มไปแล้ว
อันทรงคุณค่า ชมและเชียร์การแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน และกีฬาไทยสุดเร้าใจจากสี่ภาค ที่หาชมได้ยาก ตื่นตาตื่นใจ ไปกับการแสดงศิลปะวัฒนธรรมและการละเล่นพื้นเมือง ที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น
ดึกก็ได้เอารถเรามานั่นแหละ
ชิมและช็อปสินค้าพื้นเมือง และอาหาร
ตอนนี้มี
และผลิตภัณฑ์เด่นจากทุกภาคของ ประเทศ ที่ยกขบวนมาให้เลือกสรรตลอดงาน ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วม สนุกสนาน ร่วมกันสร้างความผูกพัน และความภูมิใจในรากเหง้าของความเป็น คนไทย
กินอะไรกันมายัง
ของพวกเรา ที่หาดนราทัศน์ จังหวัดนราธิวาส ภายในวันที่สาม สี่ และห้า ธันวานี้ พลาดไม่ได้นะครับขอเชิญชวน นะ เป็นงานครั้งแรกที่คณะประชาชน คนรักในหลวง ซึ่ง เรากำลัง สร้างความรู้สึกประชาชนว่า สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นมรดกของชาติและของปวงชนชาวไทย เพราะนั้นเราจะจัดงานที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ตลอด ปี โดย อาศัยวันสำคัญ เช่นวัน เกิด และวันสำคัญอื่นๆที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ สำหรับครั้งนี้พลาดไม่ได้นะเป็นครั้งแรกเชิญชวน ประชาชน ชาวไทย ไปร่วมกันนะครับ ซึ่งจะได้ ไปเห็น ที่ดิน แดนใต้สุดปลายด้ามขวาน ติดตบติดกับประเทศมาเลเซีย หวังว่า ท่านทั้งหลายคง พร้อมนะ ขอเชิญชวนนะครับ ขอขอบคุณมาก แล้วเราก็พบกันที่ จังหวัดนราธิวาสหาดนราทัศน์ที่สวยงามนะครับ